สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมลาโอจอมราชันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ1ปีนะครับผมสำหรับเกม One Punch Man นะครับซึ่งเขานั้นได้เอาตัวละครตัวเก่าตัวดำมานะครับผมท่านคุณผู้ชมก็อาจจะรู้ไปแล้วบ้างนะครับว่ามีตัวอะไรมาบ้าง วันนี้ผมก็เลยจะมาทำการสุ่มหาตัวละครอย่างโบลอสให้ท่านคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมคือแบบว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับแล้วก็ต้องคาดความหวังเอาไว้สูงๆนะครับว่าโบลอสตัวที่ผมต้องการนั้นจะออกมาไวกว่านี้นะครับท่านคุณผู้ชม ผมก็อยากให้ออกแบบว่า10ใบออก30ใบออกอะไรทำนองนี้นะครับผมคือแบบว่าตัวดำของผมในตอนนี้นะครับผมให้ดูเลยนะครับมีทั้งหมด177ใบนะครับผม อธิบายไว้ก่อนนะครับคือตอนนี้เกมมันบั๊กนะครับผมคืออะไรมันห่างไปหมดเลย เนี่ยมันห่างไปหมดเลยนะครับหรือว่าไอ้ภาพในเนี้ย เนี่ยมันบั๊กหมดเลยนะครับท่านคุณผู้ชมเนี่ยภาพมันบั๊กนะครับถ้าหากมันเกิดการขัดข้องหรือว่าเกิดแทรกซ้อนอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับท่านคุณผู้ชมนี่นะครับผมมันได้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับเป็นปาร์ตี้หรือว่าอะไรก็ตามนะครับผมแต่ว่าเราจะขอเข้าไปที่กิจกรรมนะครับผมนี่ นะครับผม อะไรนะสัมมนาคุณครบรอบ1ปีนะครับผมจำกัดเวลาเลือกรับ SSR นะครับผมมันไม่ใช่แบบว่าให้มันจะแจกให้นะครับมันให้สุ่มนะครับไอ้สุ่มเนี้ยมันไม่ใช่สุ่มแบบว่าเฮ้ย80ใบเท่ากับเศษตัวตัวหนึ่งแบบนี้ก็ดีนะมันไม่เอานะครับท่านคุณผู้ชมมันเอา120ใบนะครับ ฮู้ วันนี้นี่แบบว่าเสียงมันออกแปลกๆหน่อยนะครับท่านคุณผู้ชมคือแบบว่าด้านลำคอของผมมันเกิดแบบติดขัดนิดหน่อยนะครับผมนี่ครับผมตัวละครนะครับ SSR นะครับสามารถเลือกรับได้นะครับมีทั้งหมดโบลอสคิงเมทัลไนท์แล้วก็ซิลเวอร์แฟงนะครับซึ่งผมนั้นจะมาตามหาโบลอสตัวเดียวโดยเฉพาะเลยนะครับท่านคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเราจะมาเข้าเฮาส์ก่อนกันก่อนสักหน่อยนะเข้าบ้านอะไรทำนองเนี้ย นี่นะผมเข้าไปที่ปาร์ตี้นะครับผมแล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ โอ้ยพูดติดติดขัดขัด <laughs> ติดขัดจริงๆนะครับวันนี้ติดติดขัดขัดจริงๆ นี่นะครับผม เอาให้แบบเจ้าพวกตัวละครมันยินดีตื่นเต้นน่าเร้าใจอะไรทำนองเนี้ย นี่นะครับผมจัดเรียงไว้เลยต่อไปก็20ใบนะครับ นี่นะครับผมนี่คือเป็นการแบบว่าเพิ่มดวงของผมนะครับท่านคุณผู้ชมสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่สุ่มทีละ1ใบ5ใบแล้วกด10ใบอย่างเงี้ยมันลำบากนะครับผมมันดูชักช้าเสียเวลาอะไรนะครับ ผมก็แบบว่าก็ต้องขอโทษขออภัยท่านคุณผู้ชมด้วยนะครับพอดีว่าผมไม่ค่อยอยากเสี่ยงนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมมีครบ120ใบแล้วนะครับท่านคุณผู้ชมผมก็เลยแบบว่า ผมจะกดรัวๆให้ก็ได้นะครับผม ไอ้ว่าเราเข้าไปที่การอัญเชิญเลยแล้วกันนะครับผมก็จะขอเสี่ยงดวงโดยแบบว่าแบบทั่วไปก่อนนะนี่1ครั้ง ได้เจ๊กนายกายมานะครับนี่แจ้งเตือนปิดไปก่อน <laughs> เสียงแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับมันลุ้นมาก เฮ้ยท่านคุณผู้ชมภาพแหลก แหลกนะเนี่ยแหลกแรงมากเลย เฮ้ย ท่านคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า โทรศัพท์ผมแหลกอ่ะเฮ้ยมันจะเป็นอะไรไหมวะ มันบั๊กด้วยเกมอ่ะถ้าหากคลิปนี้มันเสียผมก็ขออภัยด้วยนะครับอาจจะแปลว่าไม่ได้ดูโบลอสอะไรหรือ อย่าไปพูดดิเอาไปว่านะครับผมขออัญเชิญ10 ครั้งรัวๆเลยแล้วกันนะครับผมกดไปเลยครับครั้งแรกนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไร นี่นะครับ R R R มาหมดเลยนะจะมี SSR ผมมาหรือเปล่าอู้ SR ผมมานะครับผมผู้อาหารมาแล้วนะ นี่ครับ Mosquito Girl นะครับผม ต่อไปก็กดออกนะครับแล้วกดเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะได้เป็นแบบว่าดูแบบ reload อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะครับผมตอนนี้ก็จงติดตามข้าบุกโจมตีก็ราชาน่านฟ้านะครับ เฮ้ยเอาจริงดิ SSR ไม่โผล่เลยเหรอ เฮ้ย Double SR นะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็น Beast King นะครับ เฮ้ยตัวละครดีอยู่เหมือนกันนะ คือผมหายใจไม่ค่อยคล่องนะครับผมถ้าหากได้ยินเสียงอะไรก็ขอประทานโทษด้วยนะครับท่านคุณผู้ชมSSR ต้องมาแล้วแหละเอ้ายังไม่มาอีกเหรอคนเรากำลังเสริมนะครับก็น่าจะเป็นทางด้านของแม็กสายฟ้านะ นี่นะครับกดต่อไปเลยแล้วก็กด10 ครั้งอีกผมนะครับคาดหวังเพียงแค่โบลอสตัวเดียวนะครับท่านคุณผู้ชมตัวอื่นนี่คือผมตัดขาดเลยนะไม่เอาเลยนะ คือทีมผมขาดแค่โบลอสอย่างเดียวนะครับผมตัวอื่นก็ไม่จำเป็นแล้วอะอย่างนี้นะครับผมภาวนาให้โบลอสมันออกไวกว่านี้นะครับ นะครับเป็น SSR ตัวดำตัวอื่นผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับขอให้แต่ออกมาก็พอนะครับเป็นตัวดำแค่นี้ก็พอถ้าเป็นพวกตัวแดงนะครับ ผมคาดหวังแค่ราชาทะเลลึกก็พออะราชาซีฟู้ดคาดหวังแค่นั้น แต่แล้วก็อะตอมด้วยอะตอมิกด้วยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมคาดหวังว่าให้โบลอสมันออกไวนะครับผม เพราะว่าผมจะได้มีตัวดำไปสุ่มเกโรเกโรนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมจะได้เกโรเกโรหรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยลงทุนที่จะสุ่มให้ท่านคุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับยอมที่จะไม่เอาเกโรเกโรเลยนะครับท่านคุณผู้ชม ตอนนี้ผมสุ่มไปเท่าไหร่แล้วนะมีอยู่70ใบใช่ไหมเกือบครบ80ใบแล้วนะครับผม SSR ตัวแรกใกล้จะมาแล้วนะครับท่านคุณผู้ชม อีกไม่นานก็น่าจะถึงแล้วแหละ80ใบก็น่าจะมีออกมาบ้างแหละนะ SSR น่ะ เนี่ยครับครั้งที่80แล้วนะครับผมเรามาลุ้นกันว่าตัวสีเหลืองที่ออกมานั้นจะเป็นตัวอะไรนะครับ เอ้ายังไม่ออกอีกเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยจีนอสออกมานะครับท่านคุณผู้ชม แต่ว่า SSR ยังไม่ออกเลยนะต่อไปครั้งที่90นะครับ มาดูกันซิว่าตัว SSR จะออกมาหรือเปล่านะ ถ้าออกมาก็ขอให้เป็นโบรอสนะครับ ให้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ของแกก็แล้วกันราชาใต้ดินนะครับ อุ้ย ไม่เอานะเอางี้เหรอราชาใต้ดินเนี่ยนะ วิเกิน ออกราชาใต้ดินอย่างนี้ผมก็ไม่ไหวนะครับ จะครบ100ใบแล้วนะครับผมรอบนี้ครั้งที่100นะครับ ครบ100ใบพอดี ผมขอแค่120ใบเนี่ย ขอแค่มี SR อีก1ตัวอะขอเป็นโบลอสก็ได้ หรือคิงก็ได้อะ หรือไม่ก็ซิลเวอร์แฟงก็ดีนะครับ เฮ้ย SR Double โอ้โห ไอ้เจ้านั่นอีกแล้ว สติงเกอร์ <laughs> ชื่อเหมือนไอ้เจ้าอะไรน้ำนั่นเลย ไอ้อะไรวะ ที่ฉีดน้ำอะ <laughs> ไหนวะ จะเหลือแค่เท่าไหร่วะ 50ใบนะครับผม จะครบ120นะครับ ต้องออกไปดูก่อนนะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับ ว่าเราจะได้มาหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอออกไปดูก่อนนะครับท่านคุณผู้ชมว่าผมได้ครบหรือยัง ขาดอีก10ครั้งนะครับ ขาดอีก10ครั้ง อ่ะสุ่มไปเลย10ใบไม่ต้องคาดหวังอะไรแล้ว มันไม่ออกแล้ว แล้วก็ได้ตัวไม่จำเป็นมาด้วย <laughs> ได้ตัวไม่จำเป็นมาท่านคุณผู้ชมลองคิดดูสิ คือผมไม่ได้นะ มันเป็นแบบว่า เฮ้ยเกินไปอะไรทำนองเนี้ย ไม่ออกเลย <laughs> มันไปออกราชาใต้ดิน ผมนี่เป็นหัวร้อนเลยนะ อันนี้ครับ รับของไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เอาไว้ผมจะมารีวิวโบลอสให้ดูภายหลังนะครับ หลังจากที่ผมปั้นสุดแล้วนะ นี่นะครับผม นี่นะได้มาแล้วนะ <laughs> โอ้ยได้การันตีอันนี้เหลือกี่ใบเนี่ย เหลือเท่าไหร่นะ ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ยเหลือ57ใบจะพอสุ่มกิโลไหมเนี่ย เดือนหน้าก็แค่77ใบ 77ใบ 79 80 80บอล130 โอ้โห ไม่พอนะครับ ขาดอีก50ใบนะครับ น่าจะสุ่มกิโลไม่ได้ เอาว่าคลิปนี้ก็ขอเลือกเจ้าหนูคิง เอ้ยไม่ใช่โบลอสสิโบลอส นี่นะครับผมยืนยันไปเลย ดูซิว่าเขาจะพูดว่าอะไรนะครับท่านคุณผู้ชม ข้าคือผู้นำแห่งกลุ่มโจรสลัดมืด ราชาของทั้งจักรวาล ลูกเตะราชัน นี่นะครับผม โบลอสได้มาแล้วนะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โบลอสของเรา ไหนมาดูกันบ้างว่าโบลอสจะเป็นยังไงนะครับท่านคุณผู้ชม ตัวดำตัวที่4ของเรานะครับ ก็คือโบลอสนั่นเองนะ เฮ้ยแหลก <laughs> แหลกนะครับ ในการเคลื่อนไหวที่งดงาม นี่นะครับผมการพูดของเขาก็น่าจะทำนองนี้นะครับ ส่วนเซตต่อสู้นะครับผมน่าจะใส่เซตป่าเถื่อนไปให้นะครับ อยากได้มานานแล้วนะโบลอสเนี่ย เดี๋ยวไว้ผมจะเอาไปปั้นให้โหดกว่านี้อีกนะครับผม แล้วก็คลิปหน้านะครับ อาจจะมีคลิปบาสตาหรือคลิปยุงโผล่ออกมาก็ได้นะครับ รอลุ้นกันเลยท่านคุณผู้ชม ถ้าหากพวกนี้มีเวลาว่างนะ <laughs> วันนี้ก็เกลือสุดๆไปเลยอ่ะ แบบเกลือเกินไปอ่ะ เกลือเกินคำบรรยายเลยนะครับท่านคุณผู้ชม เกลือมากๆ เกลือแบบเกลือสุดๆเลยนะ เรียกว่าก็ขอขอบคุณท่านคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้คือแบบว่าผมดีใจมากเลยนะครับ ที่ผมนั้นได้เข้าไปดูช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ แล้วมันขึ้นแบบว่ามีผู้ติดตามครบ 100 คนแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เย้ <laughs> คนดีใจไหมเนี่ย ดีใจให้ตัวเองนะครับ ก็แบบว่าก็ดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็ขอให้ท่านคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ แค่เป็นกำลังใจให้ผมก็เพียงพอแล้วนะครับผมสำหรับใครที่รอคลิปอะไรนะครับ ก็ ฝากเอาไว้ก่อนนะครับ คอยมาคอมเมนต์ คอยมาเตือนผมด้วยนะครับ ผมอาจจะลืมบ้าง อาจจะอะไรบ้างนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เอ้ย เดี๋ยวนะ เดือนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ 37 ใบ 36 เฮ้ย 70 ใบ มีโอกาสสุ่มเกโลเกโลแน่นอนครับถ้าคุณผู้ชม เอาเป็นว่านะครับผม เราไปรอลุ้นกันดีกว่า ว่าภายในเดือนหน้าเราจะได้สุ่มเกโลเกโลหรือเปล่า ว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ จบของจริงแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆท่านคุณผู้ชม ฮิว ลาโอมัน no god อยู่แล้ว ตึดึง